รถแม่ง AI แม่งขับโง่ชิบหายเลย <laughs> AI แม่งขับโง่จริง เลี้ยวขวาเลย
At the roundabout, take the second exit.
เอื้อชนชนชน <laughs> จะแซงไหมเนี่ย
Turn around.
เว้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแจ๋วโอ้โห ดิโคเท่ ถนนลื่นนะครับผมต้องเข้าใจโอ้โห ขับแซงมาเลยโอ้โหเอามันหายไปไหนวะเอา แม่งหายเฉยเลย <laughs> ไปบักได้ไงวะ มาได้เวลากระโดดแล้วยูฮู พี่เล่นรถแลมโบหน่อยครับ ได้ จัดให้ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Forza Horizon 4 นะครับซึ่งตอนนี้มาเล่นรถอะไรดี รถ Lamborghini เนาะไหนว่า Lamborghini นี่ไงนี่ไงอยู่นี่เองโอเค ซึ่งเป็นรถ Lamborghini เป็นรุ่นไหนนะนี่ครับผมนี่รุ่นคือรุ่นอะไรวะอ่านไม่ออกเลยนะ โอเคนี่เอาคันนี้แหละ Lamborghini นะครับผม นี่คันนี้แหละมาจากหนังเรื่อง Fast 8 นะครับผมนี่ ผมก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ดูฮะนี่ดู นี่ Lamborghini ครับผมนี่มาจากหนังเรื่อง Fast 8 นะครับก็ลุยที่หิมะนั่นแหละ ในหนังผมก็เคยดูนะ Fast 8 Fast 8 ผมก็เคยดูแล้วนะครับ ที่เป็นประเทศรัสเซียนะครับผมนะฮะนี่ดูเปิด ประตูก็เท่นะเนี่ยโอเคเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะครับผมไหนวะปิดประตูไงวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ขับรถก็ได้ไม่เป็นไร มา อันนี้รถพวงมาลัยซ้ายนะครับผม นี่ดูโอ้ สวย สุดจัดประหลัดบอกนะครับผมมา ไปเลย แต่งมาเรียบร้อย โอ้โคตรเท่ มาครับผมตอนนี้กำลังมืดอยู่ครับผม มาไปต่อครับผม โอ้โห หน่อยอ่ะโอ้โห เอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอ้โห เกียร์สาม เกียร์สี่ รีบโชว์รีบโชว์ เดี๋ยวผมแน่แน่โอ้โห มาเดี๋ยวเรามาแข่งตัวนี้ดูดิ มาแข่งตัวนี้เนาะ ต่อไป set up event โซโล่คนเดียวเนาะ เอาคันนี้เลยจัดไปนะนี่ อ๋อ โอเคเดี๋ยวมาตั้งค่าดิตั้งค่าก่อนนะครับผม ในเปิด damage นะครับผมลืมทุกทีเลย ลืมตลอดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับโอเค มา ได้เวลาแล้วไป โอ้ดูวันทำโอ้โหเฮ้ เมื่อกี้เจอบางอย่างอ๋อ สติกเกอร์ไอรอนแมนนี่ ไอรอนแมนมาตั้งแต่อะไรนะ ผมก็เคยดูนะไอรอนแมนที่เขาขับรถ Audi R8 นั่นแหละ นะครับโอ้ยโอ้ยแม่งแซงว่ะอย่ามาตั้มกับ The Slap Train นะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งแซงเขาว่ะแม่งแซงเฉยเลยเอาแซงว่ะแม่งแซงว่ะ เฮ้ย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  ดูมันทำโอ้ยโอ้ย355 กิโลเมตรครับผมมา ปาดหน้าแม่งเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับผม นี่แหละการเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับผมในโอ้โห โอ้ ป้ายบอกว่าไม่เกิน60 กิโลเมตรนะครับผม ถ่ายวิดีโออยู่โอ้ย โอ้โหแจ๋ว ปิดเพลงไว้แล้วแหละเพราะว่าไม่อยากโดนลิขสิทธิ์ นะรถแลมโบครับผมในโอ้โห หนังซิ่งรถก็เคยดูนะหนัง Fast 8นั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย มาเกียร์สี่ครับผมเกียร์สี่เกียร์สี่ เกียร์สี่มา เบรกเบรกเบรก ชนป้ายท้ายรถซะงั้น <laughs> มาแข่งดูดิเบรกเบรกก่อน easy มา แคส อีดาลิกอ๋อผมอ่านไม่ออกผมก็ไม่เข้าใจนะอ๋อแคส แคสอาลิกแคสอาลิกมา แซงก่อนเว้ย ดูรถแม่ง AI แม่งขับโง่ชิบหายเลย <laughs> AI แม่งขับโง่จริง ยกขวาเลย
At the roundabout, take the fifth exit.
เอื้อชนชนชน <laughs> จะแซงไหมเนี่ย
Turn around when it is safe to do so.
อันนี้ง่ายครับผมอันนี้ง่ายรีบโชว์เลย แจ๋ว สำเร็จเว้ย รีบรีบรีบโอ้ย ว่าแล้วเชียว <laughs> โอเคเดี๋ยวมาแข่งตรงไหนดี อ๋อตรงนู้นเนาะเห็นสีเขียวๆอยู่ นี่ลุยแม่งเลยลุยเลยแล้วกันเบรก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  สวย โซโล่นะครับผมแน่ อ้าวเวรกรรมทำไมต้องเลือกออฟโรดวะ custom event ก็ได้ไม่เป็นไรเอา สร้างบูปินก็ได้เอาสร้างบูปินก็ได้มา ลองทำสนามดิ event setting season ฤดูหนาวเนาะ winter เอาเป็น นี่เลยเอาเป็น sunset นะครับผมนี่เอา rolling เอาเป็น rolling นั่นแหละ weather เอาเป็น heavy snow เอาเป็น เอา blizzard ก็ได้ blizzard เอาแบบหิมะตกนั่นแหละโอเค ไม่ต้องแก้ชื่อเนาะ road select ก็คือถนนโอเค จัดไปสร้างบูปินจัดไป โอเค นี่ Lamborghini ครับผม รุ่นอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเคยรู้ตั้งแต่ หนัง Fast 8นั่นแหละนะครับผมนี่โอ้โห รถยุโรปนะครับผมนี่ โอ้ดูเห็นรถญี่ปุ่นอยู่เห็น GTR R35 อยู่ไอ้คันสีขาวๆแหละมันไปก่อนอะดู โอ้แม่งออดี้แซงว่ะ เดี๋ยวมันก็เร็วเดี๋ยวมันก็เร็วขึ้นละมา บุกลุยเลยเอ้ยเอ้ย ในอ่ะโอ้โหเฮ้ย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  ผมขอแซงนะผมขอแซง มา ยูฮู โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยโอ้ย แม่งเอ้ยจู่ๆก็แซงว่ะ โอ้ ยูฮูอุ้ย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  อ่ะขับแซงเลยแล้วกัน ยูฮู แจ๋วแจ๋วโอ้โห มาแซงเว้ยแซงแมคลาเรนแมคลาเรนแซงแล้วผมแซงแมคลาเรนเรียบร้อยแล้วมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบรกเบรก เอ้ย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 โอ้ยไม่ทัน โอ้ย เซ็ง ถนนลื่นครับผมต้องเข้าใจ ถนนลื่นมาก ทำให้เล่นยากจริงๆนะครับ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวมาตั้มเอ้ย มาแน่ลุยแม่งเลย แจ๋ว เบรกอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแจ๋วโอ้โห นี่โคตรเท่ ถนนลื่นนะครับผมต้องเข้าใจโอ้โห มาขับแซงมาเลยโอ้โหเอามันหายไปไหนวะเอา แม่งหายเฉยเลย <laughs> ไปบักได้ไงวะ มาได้เวลากระโดดแล้วยูฮู ดูแบบ Fast 8โอ้ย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 เอาท้ายรถหลุดเอาสปอยเลอร์หลุดแล้ว เอา สปอยเลอร์หายแล้วหลุดเรียบร้อยนะครับผมก็ชอบเอาสปอยเลอร์ออกนะ จะได้เหมือนในหนังครับผมจะได้เหมือนหนัง Fast 8นะครับผม จริงๆหนัง Fast 8มันจะเป็นถ่ายที่หิมะจะเป็นประเทศรัสเซียนะครับผมน่าจะเป็นมอสโกนั่นแหละ ถ้าจะไม่ผิด โอ้ที่สองเลยแม่งก็แซงก่อนวะ แซง จริงๆนะครับเพราะว่ามัน เอารถซูเปอร์คาร์มาขับ บนภูเขามันค่อนข้างยากนะครับผมโอเค ที่สองว่ะ <laughs> ที่สองนะครับผม เวล298แล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห Aston Martin DB 11 2017ไม่เอาหรอกขายแม่งเลย ไหนครับผมมาขับรถเล่นดีกว่านะครับผมสว่างแล้ว ขับรถเล่นดีกว่านะครับมา นี่ครับผมรถจากหนัง Fast 8นะครับผมต้องรถรุ่นคันนี้นะครับผม Lamborghini ที่มีคำว่าตัว M นะครับผมไม่ใช่ Reventon นะ Lamborghini ที่มีออกว่าตัว M ด้านหน้ามาก่อนนะครับ มา นี่กล้องตรวจจับความเร็ว 299.59 กิโลเมตรโอ้โห ผมไม่อยากทำ quest หรอกนะครับผม ขี้เกียจอะ ผมจะไว้ cast เกมลงใน YouTube นั่นแหละ แต่ผมก็อยากเล่นภาค 5 นะ ภาค 5 ก็สเปคพอเล่นได้อยู่หรอกนะครับ ถ้าเป็นภาค 5 เนี่ยก็ 10 พฤศจิกายนนะครับผม ไม่รู้ว่า demo จะมาตอนไหนก็ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้า demo มาเดี๋ยวลองมาโหลดเล่นดูว่ามันจะเล่นไหวไหมถ้าเล่นไหวเดี๋ยวซื้อแน่นอนนะครับผมจะซื้อใน Steam นะ สำหรับเกม Forza Horizon 5 นะครับ มาครับผมแหม ติดโชว์ผมแน่โอ้โห ดูภายในดิภายในอ๋อ โอ้เลขกลายเป็นพิกเซลเลยหรือว่าฟอนต์มันจากเกม Minecraft นะครับ เบรกด้วยเบรกด้วย สวย โอ้โห ดูนะฤดูหิมะครับผมฤดูหิมะจริงๆนะครับมันเปลี่ยนฤดู ทุกวันพฤหัสนะครับผม 21:30 น.นะครับ แต่ถ้าฤดูต่อไปก็เป็นฤดู อะไรวะ ฤดูฝน หรือเขาเรียกว่าสปริงนั่นแหละที่มันมี ต้นซากุระนะครับ ต้นซากุระต้องไปอยู่ที่นู่นอังกฤษนู่น ลอนดอนนั่นแหละใช่ไหมหรือว่า EDIN ผมก็อ่านไม่ออกนะ ยังไงก็ขออภัยด้วยกันหรือว่าเกรทบริเตนก็ได้นะครับ ขอแซงดิเฮ้ยรถโอ้ยแลมโบสีเขียวเอ้ย เบรกโชว์เลยแน่ แน่โอ้โห มาได้เวลาลุยแล้ว โอ้ขึ้นเขาผมขึ้นเขาเลยขึ้นเขา โอ้ยลื่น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 ชิบหาย ลื่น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  มาได้เวลาแข่งแล้ว รถเลสซิ่งอุ้ยเบรกเบรกเบรกก่อน โซโล่เนาะเอาแบบนี้แหละมา ได้เวลาแล้ว Horizon Present The Cross Us คืออะไรวะ มาเริ่มเลย มาลุยหิมะนะครับผมเตรียมตัวไป เข้าที่ไปครับผมมา ไปครับผมไม่โอ้โห เบรกเบรกเบรก อุ้ยชน ได้ไงวะ <laughs> เฮ้ยแม่งแซงก่อนวะแม่งแซงเฉยเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฟี้ยวครับผม ขอแซงนะขอแซงโอ้ยโอ้ยชน อะไรวะ ชนทำไมวะผมก็งงเลย <laughs> เบรกเบรก โอเคแจ๋ว เบรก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 เอ้ยเอ้ยสวย ได้เวลาซิ่งแล้วมา แซงแม่งเลย ไอแซงรถเอาฮูลาแคนเนี่ย แซงฮูลาแคนแม่งเลย BM แซง BM แม่งเลย เรียบร้อยมาแซงออดี้ ไอออดี้สีขาวๆแหละไม่มีป้ายทะเบียนเลย <laughs> มาแซง GTR แม่งเลยโอ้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 โห อะไรวะชนได้ไงวะโธ่ ขี้โกงชิบหายเลย <laughs> มาดิมา ได้เวลาแล้ว มาดิ จริงก็มาดิ มา ได้เวลาเข้าที่แล้วมาแซงมันเลย เรียบร้อย เบรกเบรกเบรก โอ้ไกลแท้ไกลมากเลยครับผม ยุย เบรกเบรกโอ้ยถนนลื่น ในอ่ะโอ้โห โคตรเทพครับผม ไหนลุยน้ำเลย เบรกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเค เกจิก็มาดิมาดิมาดิฮ่าฮ่า อุ้ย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 โอ้โหโอ้โห งานเข้าแล้วแย่แล้วโอเคโอเคโอเค ไม่มีใครมาแล้วใช่ไหม ข้างหลังเนี่ย โอเคไม่มีตอนนี้มาอยู่แต่มันมาช้า แต่ว่าต้องบังคับให้ดีๆนะให้ขับตามเส้นสีฟ้าๆนะครับถ้าเป็นสีเหลืองให้ปล่อยเร่งไม่ต้องเบรกนะครับถ้าเป็นสีแดงต้องเบรก ถ้าเป็นสีฟ้าก็คือเร่ง เร่งตลอด เบรกเบรก สวย โอเคโอเคโอเค ไปได้สวย หน่อยโอ้โหโอ้แจ่มโอ้ เบรกเบรกเบรกแล้วซ้าย ชน สวย เลี้ยวซ้ายเลยไม่ต้องเบรก หน่อยไปได้สวยครับผมหน่อยโอ้โห อุ้ยโอ้ย เลี้ยวซ้ายเบรก เบรกให้สวยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ว่าแล้วเชียวโอ้โหเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ ดู 87% แล้วครับผมมาไปยาวๆผมไปยาวๆเลย 90% แล้ว เย้ยโอ้โห ดิฟโชว์เลย ไม่โอ้โห โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับผมใกล้ถึงเส้นชัยแล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว โอ้ ถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้วโอ้โห นายโอ้โห เฟลฟาวน่าดูนะครับ เวล298แล้วครับผมนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมมา ขับต่อเลยแล้วกันนะครับ ดิบโชว์ผมดิบโชว์นายโอ้โห ดีทางหน่อยดีทางหน่อย โอ้ย อุ้ยโอ้โห นี่เรียบร้อยครับผมโอ้โห เฮ้ยอย่าขับเลนขวานะให้ขับเลนซ้ายนะครับ เย้ยรถโอ้โห กล้องตรวจจับความเร็วนะครับโอ้โห ปุ๊บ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 โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยรถ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ